คุณผู้ชมคะเกิดเหตุการณ์หนุ่ม CEO บริษัทดังเขาบอกว่าเขาจูงจักรยานไปตามถนนอยู่ๆก็เจอเหมือนเป็นแก๊งคนขับรถ Grab Car เจ้าถิ่นมารุมทำร้ายเขาค่ะเราลองไปดูเหตุการณ์ต้นเรื่องกันก่อนค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์นี้นะคะผู้เสียหายซึ่งเขาเป็น CEO บริษัทดังแห่งหนึ่งเขาจูงจักรยานอยู่ดีก็มีโชเฟอร์ของรถ
เออ
Grab Car เนี่ยมารุมเขาเลยนะทำร้ายแบบห้าต่อหนึ่งเลยจะเห็นว่าผู้เสียหายก็พยายามวิ่งหนีขึ้นไปบนสถานีรถไฟฟ้าแต่ว่าถูกล็อกตัวลงมาข้างล่างเหตุเกิดตรงถนนนราธิวาสตรง
โอ้นี่ โอ้ ครับ เออ
BTS ช่องนนทรีค่ะวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
อืม
ผู้เสียหายชื่อคุณสุทธิพงษ์เนี่ยได้รับบาดเจ็บหัวแตกเย็บไปสองเข็มไปแจ้งความแล้วนะคะที่สน.ยานาวาเบื้องต้นมีข้อมูลว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาปั่นจักรยานอยู่ก่อนที่จะมีรถเบียดแล้วมือเขาไปโดนรถที่เป็น Grab Car ซึ่งจอดอยู่ที่เลนสอง
อ๋อ ครับ
คาดว่าอาจจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดว่าคนที่จูงจักรยานขี่จักรยานคนนี้
ครับ
ไปทุบรถของ Grab Car หรือเปล่า
อ๋อจากแค่เบียดเนี่ยนะ
จากนั้นเขาก็ปั่นเออเหมือนอาจจะเบียดไปโดนนี่คือสิ่งที่เขาบอกนะ
อา ๆ ครับ
เขาบอกว่าจากนั้นเนี่ยเขาก็ปั่นจักรยานต่อไปจนกระทั่งกลุ่ม Grab Car ก็วิ่งตามมาอย่างที่กล้องเนี่ยมีภาพให้เราได้เห็น
ครับ
พอเรื่องนี้ไปโพสต์นะคะเพราะว่ากังวลว่าจะถูกใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์จนลืมไปว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะประชาชนต้องใช้ร่วมกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาทำให้การสัญจรเนี่ยติดขัดเขาก็เลยอยากให้ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาตรงนี้หน่อยค่ะล่าสุดทีมข่าวช่องวันลงพื้นที่ไปเช้าวันนี้มีเพียงแท็กซี่แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเท่านั้นนะคะซึ่งรถบริการสาธารณะในจุดนี้เขาปฏิเสธไม่รู้ว่ามีมาเฟียคุมพื้นที่หรือไม่เพราะว่าในจุดนี้มักจะมีรถแวะเวียนเข้ามารับผู้โดยสารตลอดค่ะ
ก็มีมาจอดนะครับ ก็มีมาจอดนะเท่าที่เห็นถ้าอย่างผ่านมาตอนเย็นก็จะเห็นแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเขามาจอดกันยังไงอะไรยังไง เพราะว่ามันก็จะมีคนมาจอดอย่างแก๊ปมอไซค์อะไรมันก็มีมาจอดนะฮะก็ต่างคนต่างทำมาหากินผมก็ไม่ยุ่งกับเขาไม่ได้
เขาบอกว่าที่นี่มีมาเฟียนี่จริงไหมที่มา
ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าของผมมันเป็นวินวินถูกกฎหมายครับวินป้ายเหลืองสาธารณะผมผมก็ไม่ได้ยุ่งกับเขาต่างคนก็ต่างอยู่ครับ เพราะว่าผมผมถูกต้องหมดทุกอย่างผมก็หากินกับวินผมขับรถกับวินผมแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องอื่นผมไม่ทราบเลยครับ ว่าจะมีมาเฟียหรือเปล่า ก็มีมาจอดนะครับ
ขณะที่ฝ่าย Grab Car ออกมาชี้แจงคนละเรื่องเลยนะออฟ
ครับ
เขาบอกว่าคนปั่นจักรยานเนี่ยไปทุบ Fortuner ที่จอดรับลูกค้าอยู่
อ๋อ ตกลงคือไปทุบ
แล้วคนขับ Grab Car ก็เลยวิ่งตามไป
อา
จะไปสอบถามจากนั้นเพื่อนๆก็วิ่งตามไปด้วยก็เลยเกิดเป็นเหตุชุลมุนขึ้นโดยผู้ก่อเหตุก็ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วค่ะตอนนี้ตำรวจสามารถยืนยันผู้กระทำผิดได้สามคนภายในต้นสัปดาห์นี้ก็จะเรียกคนที่ทำผิดมาแจ้งข้อกล่าวหาและฟ้องศาลแขวงดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งมีความผิดในฐานทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บมีโทษจำคุกไม่เกินแปดปี ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีเจ้าถิ่นคุมนะในจุดนี้ยังไม่ได้รับข้อมูลค่ะแต่หากประชาชนอยากจะร้องทุกข์หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้เลยที่สน.ยานนาวานะคะ
อืม ครับ คงต้องฟังความทั้งสองข้าง
ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าพี่ที่ปั่นจักรยานไปทุบจริงหรือเปล่า
อยากได้กล้องตรงนั้นเนาะที่ว่าเบียดกันหรือว่าไปทุบฟอร์จูเนอร์จะได้กระจ่างกว่านี้นะ
เนาะ เออ ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ